สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่มีคุณคาเฟ่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกันค่ะสำหรับเส้นทางการไปนะคะ ทุกคนสามารถเข้าหาที่ Google Map พิมพ์คำว่ามีคุณคาเฟ่เท่านี้ก็จะขึ้นพิกัดร้านมาให้เราเลยค่ะ พอมาถึงอยากจะบอกว่าร้านน่ารักมากเลยทุกคน มีโซนถ่ายรูปมุ้งมิ้งน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมด ที่ร้านเขาจะมีทั้งโซน outdoor แล้วก็โซนในห้องแอร์นะคะไปเรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่า น่ารักไม่แพ้ข้างนอกเลยค่ะ ในร้านเขาก็มีที่นั่งให้เลือกนั่งเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเข้าไปนั่งในโซนด้านในสุดค่ะ เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศน่ารักไหมเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านในสุดนะคะ จะมีวิวสามารถเห็นบ่อปลาข้างนอกได้ด้วยค่ะ ส่วนเมนูอาหารเขาก็มีให้เลือกมากมาย มีทั้งของคาวและของหวาน เมนูวันนี้ที่เราสั่งมากินก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือ สปาเกตตี้ไก่กรอบราดซอสพริกแกงแดง ส่วนขนมหวานก็จะเป็น honey toast ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาให้อาหารปลากันนะ